สวัสดีน้องๆป .6 ที่กำลังติว O-NET อยู่นะคะ เตรียมสอบ O-NET กันอยู่นะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะกับ O-NET ปี 66 นะคะ ข้อที่ 3 นะคะ โจทย์ข้อนี้บอกว่า เด็กชายคนหนึ่งไม่สามารถห่อลิ้นได้ แต่พ่อแม่และพี่สาวสามารถห่อลิ้นได้ ข้อใดต่อไปนี้สามารถอธิบายสถานการณ์นี้ได้ถูกต้องนะคะ ลักษณะการห่อลิ้นได้นะคะ ก็นี่ในรูปนี้นะคะ เวลาแลบลิ้นออกมาลิ้นเนี่ยเขาก็จะหุบเข้าเองได้นะคะ เรียกลักษณะนี้ว่าการห่อลิ้นได้ ส่วนคนที่ห่อลิ้นไม่ได้ก็เวลาแลบลิ้นออกมาเขาก็จะแบบตรงๆแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเป็นลักษณะที่มีความเฉพาะของแต่ละบุคคลนะ ไม่สามารถที่จะแบบไปฝึกแล้วทำให้เกิดได้นะคะ หรือถ้าได้ก็แบบยากมากนะคะเพราะฉะนั้นลักษณะการห่อลิ้นได้นะคะ เป็นลักษณะทางพันธุกรรมนะ ลักษณะที่ถ่ายทอดมาจากรุ่นหนึ่งสู่อีกรุ่นหนึ่งนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ที่อธิบายเหตุการณ์นี้กันดีกว่านะ ข้อ A บอกว่าลักษณะห่อลิ้นได้ และไม่ได้เนี่ยไม่ใช่ลักษณะทางพันธุกรรมข้อนี้ตัดออกนะ ไม่ใช่นะคะ ส่วนข้อ B ลักษณะห่อเขียนตกนิดนึง ห่อลิ้นไม่ได้ เป็นลักษณะแฝงในพ่อแม่ที่มาปรากฏในรุ่นลูกนะคะข้อนี้มีความเป็นไปได้นะคะ เพราะว่าลักษณะบางอย่างเนี่ยมันมีแฝงอยู่ นะ มีแฝงอยู่ได้นะคะ หมายความว่าแบบ แฝงอยู่คือการไม่แสดงออก แต่มียีนควบคุมอยู่นะ แต่ไม่แสดงออก เนื่องจากว่าเป็นยีนด้อยนั่นเองนะคะ เป็นลักษณะด้อยเนาะ เพราะฉะนั้นเราเก็บข้อ B ไว้ก่อนนะคะ ส่วนข้อ C เด็กชายคนนี้น่าจะไม่ใช่ลูกของพ่อแม่คู่นี้ เพราะมีลักษณะไม่เหมือนพ่อแม่นะคะ ถ้าเกิดว่าเขาได้ยีนด้อยมาเงี้ย เขาก็ได้ยีนด้อยทั้งพ่อแม่ก็คือเขาก็อาจจะไม่เหมือนพ่อแม่ได้นะ เพราะฉะนั้นจะบอกว่าเขาไม่ใช่ลูกเนี่ยก็ยังสรุปแบบนี้ไม่ได้นะคะ ส่วนข้อ D เด็กชายสามารถห่อลิ้น ได้เหมือนพ่อแม่และพี่สาว ถ้ามีความพยายามในการฝึกฝนนะคะ ตัวนี้ก็ยังเป็นข้อสรุปไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่เราจะพิจารณาก็จะเป็นข้อ B นะ ลักษณะห่อลิ้นไม่ได้เป็นลักษณะแฝงในพ่อแม่ที่มาปรากฏในรุ่นลูกนะคะ ทีเนี้ยลักษณะที่ จะถ่ายทอดเนี่ยเป็นลักษณะทางร่างกายเนาะ การห่อลิ้นเนี่ยเป็นลักษณะทางร่างกาย สมมุติว่า ลักษณะ เราให้ลักษณะที่ถูกควบคุมด้วยยีนนะคะ เป็นยีนเด่นแล้วก็ยีนด้อย ถ้าเกิดว่าพ่อ เราพ่อแม่นะ พ่อแม่เนี่ยมีการห่อลิ้นได้ใช่ไหม แปลว่าทั้งพ่อและแม่เนี่ยจะต้องมียีนเด่นอยู่นะคะ สมมุติว่าเราให้ยีนที่ควบคุมเนี่ยเป็นยีน A เนี่ยสมมุตินะ เป็นยีน A แปลว่าพ่อก็จะมียีนเด่นอยู่1ตัว แม่ห่อลิ้นได้เหมือนกันนะ แม่ห่อได้แม่ก็ต้องมีเด่นอีก อยู่1ตัว ส่วนอีก1ตัวจะเป็นเด่นหรือด้อย ก็ได้ ต่อให้เป็นเด่น สมมุตินะว่าเป็น A พ่อเป็น AA อย่างเงี้ย พ่อก็ยังเด่นอยู่ หรือพ่อเป็น A ใหญ่แล้วก็ A เล็ก พ่อก็ยังเด่นอยู่ แต่เนื่องจากว่าลูกของเขาเนี่ย ลูกชายคนเนี้ย ไม่สามารถห่อลิ้นได้ ไม่สามารถห่อลิ้นได้แปลว่าเขาเนี่ยจะต้องมียีนด้อย เขาจะต้องได้ด้อยจากทั้งพ่อและแม่แปลว่าถ้ายีน A ควบคุมก็แปลว่าเขาได้ A มา2ตัวเลย A เล็กนะ แปลว่า A เล็กตัวหนึ่งเขาจะได้มาจากพ่อและอีกตัวหนึ่งเขาได้มาจากแม่ เพราะฉะนั้นนี่ พ่อก็ให้ A เล็กเข้ามา แม่ก็ให้ A เล็กเข้ามา อย่างนี้นะ เขาก็เลยเป็นคนที่ห่อลิ้นไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นไอ้เจ้า A เล็กตัวเนี้ยมันเป็นลักษณะที่ แฝงอยู่ในพ่อและแม่นะคะ จึงส่งมาที่ลูกได้ และลักษณะแฝงสองอันนี้ถ้ามาเจอกันก็กลายเป็นลักษณะด้อยนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ B นะ โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ O-NET ข้อที่ 3 ปี 66 นะคะ ก็จบลงไปแล้ว เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ ก็ข้อที่ 4 นะคะ เข้ามากดดูกันได้เรื่อยๆเลยสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย